เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ใครเจอกับผมนะครับ Mr Aum gg Ch เกมเมอร์นะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ครับ ศูนย์จุดสี่จุดสอง นะครับผมมา โอเคเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้ผมก็ไปโหลดเซิร์ฟเข้ามานะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง ผมบินได้เนี่ยแหละเวลผม เพื่อความ ไอ้นี่นะครับสักครู่สักครู่ เพื่อความเฟี้ยว เออว่า ผมจะไปเป็นโกพาลาดิน โอเคว่า ไปเรามาสำรวจโลกนี้กันเลยดีกว่า โอเคนะฮะ นี่ก็เป็น อะไรวะเนี่ย โลกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยดีนะฮะ อ้ว โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปบนนี้ฮะ นี่ก็ถ้าเกิดเราลงหมดรถก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะ
ไม่ดีเลย
ดีดีดีลงมาทางนี้
อันนี้ทางไหนทางใต้ดินเลย
มันเป็นเหมือน
สร้างโดยบล็อกหิมะ
เซิร์ฟ เซิร์ฟโทนี่สตาร์กเลย มีรถด้วย นี่รถแข่งผมเองนะ
รถหิมะ
<laughs> มาเล่น
รถแข่งรถแข่ง
เออแต่ก็สวยดีนะทำมาสวยดี
เดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละหลังบ้าน อ๋ออันนี้ห้องใต้ดินนี่นะ
ใช่ไปเราไปดูกันต่อ เซิร์ฟนี้สวยดีนะสร้างออกมาแบบ เล่นๆนะสวยๆโอ้ยเขาเก่งไงโอ้มีทางนี้ด้วย
สร้างได้ไง นี่โดโดโดแดนนะ
นี่ก็อยู่กับเพื่อนมานะครับเป็นคนหนึ่ง
ทุกวัน
โอ้นายก็ดีนะไม่ชอบบล็อกอิฐเลย แต่ก็สร้างสวยจริงแหละข้างใน น้ำวางน้ำทีก็จบ เอาห้าเลย เราไปดูชั้นบนกันบ้างดีกว่านะ นี่เลย อลังการมาก สวยงามมากเลยทางนี้นะทางเราอยู่นะ อืมฮึ ต้องกินข้าวไงตรงเนี้ย
ไม่ใช่มั้ง
กินข้าว เออ
ดับเลย
จ้างมันนะขอไปครับมันรีมันรี มันรี โอเค อันนี้ต่อโอ้ที่นอน เอาใส่ที่นอนจริงด้วยหรือว่ามันเป็นผ้าวางไว้เฉย
ดูก็รู้แล้วที่นอน
โอเคที่นอนนี่ก็ใช้ได้นะโอ้โหโซฟานี่ก็เฟี้ยวนะเนี่ย นั่งแป๊บนั่ง เออ คิดไปได้เนาะจินตนาการโคตรเก่ง จะมืดอีกแล้ว มันน่าจะมีทางลงลัดๆหน่อยนะ วันนี้เราต้องอยู่ให้เคยชินนะไม่งั้น ทางลงอยู่ไหนวะ เดี๋ยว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  อืมเวลาปรับเป็นเที่ยงก่อนเดี๋ยวค่อยปรับเป็นมืดทีหลัง โอ้มีเพชรด้วย โอ้นี่เป็นหน้าระเบียงอะไรประมาณนั้นปะ โอ้ย มาอย่างนี้อย่างนี้ เราก็สำรวจแล้วนะทางนี้
ยังใหญ่ยังใหญ่
ทางนี้เราสำรวจแล้ว
ยังใหญ่
นี่นี่ เนี่ยเลยนะฮะรอบๆบ้านบริเวณรอบๆบ้านนะประมาณนี้ มีทางนี้ด้วย แล้วก็หลังบ้านทางนี้นะครับผมโอ้โหสระน้ำ
เฟี้ยวยังเฟี้ยว
ว่ายน้ำเล่น
มีมีจริงก็ดีแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดเราได้บ้านอย่างนี้สักหลังนะ ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรแล้วอะ
อืม
โคตรดีอะ ต้องเป็นอภิมหาเศรษฐี <laughs> ซื้อบ้านอย่างนี้
เอาจริงอยู่บ้านหลังเดียวไม่ต้องการอะไรเนี่ยอยู่ทั้งวันยังได้
อื ม
โหดูบ้านดิยังกะ
เอ๊ะแต่ถ้าเกิด
ยังกะอะไร
บันไดเราขึ้นมา โอ้ สบายเลย เออว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมไปเรียกเพื่อนมาสร้างเป็นซีรีส์หนังอะไรประมาณนี้นะกับเซิร์ฟนี้นะ
ซีรีส์หนังอะไรวะ
ถ้าว่างๆจริงนะเพราะว่าเราอยู่คนละโรงเรียนแต่รู้บ้างไงฮะ มันก็สวยดีนะครับเนี่ย สวยดีสวยดี โอ้ยผมแค่ไปเดียวแค่มาดูเซิร์ฟก็เฉยๆเท่านั้นนะครับผม เอาละทีนี้ก็พอมั้ง อ่ะ หล่อไหม เต็มหน้า เอาละครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอปิดคลิปไปเท่านี้กันนะครับดีไหมเนี่ยปิดดีไหมปิดเลยเนาะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับให้คนอื่นดูด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผม Mr Aum gg Gamer นะครับฮะ
กดดาวน์โหลดคลิปดูได้นะ กดดาวน์โหลดคลิปดูได้นะ
<laughs> เอาที่สบายใจเลยเดี๋ยวก็มีหลายๆ อี พี ครับแค่สำรวจเซิร์ฟนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr Aum gg Gamer กับ Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดสองต้องขอลาไปที่นี้นะครับสวัสดีครับ